คนที่มีกรดยูริกสูงกินสิ คุณจะเสียใจที่ไม่ได้ซื้อมันเร็วกว่านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นี่แหละ อินทผลัมดำนมข้นหวาน ปราศจากน้ำตาล ใช้ประโยชน์จากโปรโมชั่นของผู้ผลิตและซื้อ 3 ถุง ตุนไว้เลย อินทผลัมอุดมไปด้วยไฟเบอร์ เพคติน และฟลาโวนอยด์ ซึ่งช่วยเร่งการขับกรดยูริก ลดระดับกรดยูริก และลดระดับคอเลสเตอรอล อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการและดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริง อินทผลัมเหล่านี้คัดสรรจากต้นอินทผลัมอายุมากที่ปลูกในทะเลทรายซินเจียง เก็บเกี่ยวด้วยมือและตากแห้งตามธรรมชาติ ไม่มีน้ำตาลหรือสารปรุงแต่งใดๆ ปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือเด็ก รีบคว้าโปรโมชั่นนี้ไว้เลย
นี่คือผลไม้อบแห้งที่ดีต่อสุขภาพผู้ชาย โดยเฉพาะในดูไบ อินทผลัมถูกเรียกว่าอินทผลัมทองคำทะเลทรายในดูไบ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูง ในตะวันออกกลาง ซึ่งมีแสงแดดมากกว่า 1,500 ชั่วโมงต่อปี อินทผลัมจะสะสมกลูโคสไว้เป็นจำนวนมากในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นน้ำตาลธรรมชาติล้วนๆ ผู้ชายในดูไบนิยมรับประทานเป็นของว่าง ผมเคยได้ยินมาว่ามะพร้าวที่เพิ่งเก็บสดๆ จะมีสีเขียวหอม เมื่อตากแห้งแล้วจะมีเนื้อสัมผัสที่กรอบอร่อย แถมยังนุ่มและหอมยิ่งกว่าเดิมอีกด้วย ตอนนี้เท่านั้น คลิกที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเพื่อดูตัวอย่างอินทผลัมที่เพื่อนส่งมาให้ในดูไบ ลองชิมดูไหม
อินทผลัมเป็นผลไม้อบแห้งที่ดีต่อสุขภาพผู้ชาย โดยเฉพาะในดูไบ ผลไม้เหล่านี้เรียกว่าอินทผลัม ซึ่งในดูไบรู้จักกันในชื่อทองคำทะเลทราย และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ตะวันออกกลางมีแสงแดดมากกว่า 1,500 ชั่วโมงต่อปี ในตอนกลางคืน อินทผลัมจะสะสมกลูโคส ซึ่งเป็นน้ำตาลธรรมชาติในปริมาณมาก ผู้ชายสมัยก่อนนิยมรับประทานเป็นของว่าง ฉันเคยได้ยินมาว่ามะพร้าวที่เพิ่งเก็บใหม่ๆ จะมีสีเขียวและมีกลิ่นหอม ตากแห้ง เนื้อสัมผัสของอินทผลัมอบแห้งจะกรอบ อร่อย และยิ่งนุ่มและหอมกรุ่นยิ่งขึ้นในปาก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอินทผลัมอบแห้ง โปรดคลิกที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่าง
ในดูไบมีคำกล่าวที่ว่าความมั่งคั่งวัดกันที่ต้นไม้ในดูไบ ซึ่งน้ำจืดมีราคาแพงกว่าน้ำมัน ค่าใช้จ่ายในการปลูกต้นไม้จึงสูงมาก โดยทั่วไปแล้วต้นไม้หนึ่งต้นมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาปีละ 10,000 ดอลลาร์ ดังนั้น ต้นไม้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งสำหรับเศรษฐีในท้องถิ่น ต้นอินทผลัมต้นนี้คืออินทผลัม ซึ่งพบได้ทั่วไปในดูไบ ผลอินทผลัมที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการนี้รู้จักกันในชื่อทองคำทะเลทราย แม้แต่กระบวนการแปรรูป วิธีการเก็บเกี่ยวก็หรูหราและประณีตอย่างยิ่ง เมื่ออินทผลัมสุกและพร้อมเก็บเกี่ยว คนงานจะถูกขนส่งด้วยเครนไปยังโคนต้น จากนั้นจึงเก็บเกี่ยวอินทผลัมที่สุกแล้วโดยการเขย่าหรือเก็บด้วยมือ อินทผลัมเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมอาหรับ และมักถูกมอบเป็นของขวัญสำคัญให้กับเพื่อนและครอบครัว ดังนั้นก่อนที่จะนำไปขาย อินทผลัมเหล่านี้จะต้องผ่านกระบวนการต่างๆ มากมาย เช่น การคัดกรองและการทำความสะอาดที่โรงงาน จากนั้นจึงนำไปมอบให้เป็นของขวัญที่สวยงาม รอคอยคู่ชีวิต อินทผลัมอุดมไปด้วยวิตามินและธาตุอาหารรอง และให้พลังงานมาก ที่สำคัญที่สุดคือเหมาะสำหรับผู้ชายมาก ระหว่างที่กำลังลดราคาอยู่ ให้ซื้อตุนไว้ที่มุมล่างซ้าย
อาหารอัลคาไลน์ธรรมชาติมาถึงแล้ว หลายคนอาจไม่รู้ว่าอินทผลัมมีฤทธิ์เป็นด่าง เพราะมีวิตามินบีและธาตุอาหารรองต่างๆ อยู่มาก อินทผลัมเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นคลังเก็บสารอาหาร เราใช้เฉพาะอินทผลัมคุณภาพสูงที่ปลูกตามธรรมชาติในทะเลทราย เราเป็นผู้ผลิตโดยตรง โดยไม่ต้องเสียค่านายหน้า เราจำหน่ายอินทผลัมดำแท้จากภูมิภาคตะวันตก เราเพิ่มปริมาณโดยไม่ขึ้นราคา อินทผลัมมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม หวานและเคี้ยวหนึบ รสชาติเข้มข้น น้ำตาลและแคลอรี่ต่ำ อุดมไปด้วยกรดอะมิโนและวิตามิน ลดราคาจากโรงงานวันนี้ รีบสั่งซื้อเลย คลิกลิงก์ได้